บ่นั่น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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
นั่น โอ้ยพอดีเลย
เอาหลังไปใส่เต้ใช่ไหมใส่มุม
อยู่นี่
นั่นนั่นนั่น นั่นพอแล้วครับพอแล้ว ลุงแบ่งมุดแล้วครับ ไม่แล้ว ยาได้ยาได้ หมอต้มมดลงแล้วบานนี่ กินได้บ่เนาะโอ้มดมีไข่พี่น้องเอ้ย
มันผิดมัน
อ๋อมันสิบิดตำลา
ผิดเพิ่นผิดมนเพิ่น
มาครับผมพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำกันนะ ตำเอ้ยเขาเอิ่นว่าโคเล่บักแป้งโคเล่บักแป้ง
สวัสดีครับผมมื้อนี้พบพ่อกับลุงแบงอีกแล้วครับอีสานออดหลอดคือเขา ไปใส่น้องมื้อนี้เนาะ ใจอย่าไปงมหอยนะเนี่ย
เนี่ย คือว่าสิลงหอยมันโอ้ยโมแมนคือว่าสิลงงุ่มหอยมัน
โอ้ยมันหนาวมันเหลือพักวังผ่านมาวังหัน หอยคือสิหลายมัน มันอันนั้นไหมมันแป้น
แป้นวะ
เออมันงมงายแป้นแต่ไหนน้องนี่
มันถอแกเขาครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องคือเก่าแล้วพี่น้อง
ใจพี่ใจวอน
ถอแกเขากับสีลงงุ่มหอยคือกันว่าซั่น
ใจพี่ใจวอน
น้องไว้คือกันเหรอ
โอ้ย
ใจพี่ใจวอนน้ำบักหอยเลี้ยว
มีแต่คนสีลงงุ่มหอยมานี่พอใครเอ้ย
คิดหน่อยคิดหน่อย
มัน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 เป็นตังงุ่มว่ะ
โอ้คิดคิดเป็นหลายอย่างแล้วเนี่ยแค่สิงงไว้สิงงป่า
เอาละครับพี่น้องพี่น้องครับงมปลาดีกว่าเนาะสรุปแล้วเนาะ งมปลาดีกว่าครับผมพี่น้อง ตัวนี้เป็นฟังยอของอัน เพิ่นนะครับเดี๋ยวเฮาสิกัก กัดเอาไปป้ายนี่แต่สิบ่ได้ไปยุ่งกับยอเพิ่นยอเพิ่นอยู่ทางพุ่นเขาจะเอาไปป้ายนี่ มาหาทางพี่ มาหาทางนี้ครับ นี่ แต่บ่รู้ว่าสิเป็นผลบ่ดอกแต่ว่า สิหนาเติบอยู่ดอกน้อยๆนี่ก็ได้แน่มึง
กินยังกระแสบเฮ็ดยังกระแสบเฮ็ดยังกระมวลไปไหนถ้าได้กินมาลากสาขาเข้าไป กินยังกระแสบ เฮ็ดยังกระมวลไปไหน
พากันงมหอยตัวมางม คือพักกันบ่ายอยู่ บ่ได้บอกเขามาเก็บหอยเสลีเนาะ
โอ้ ใส่ผ้านี่มัดหัวหายก็เด็กหน่อยอนุบาลเถอะ <laughs> ดีด้วยเขามาท่าแปลกด้วยว่ะ
โอ้โห
ท่าแปลกก็ตื่นไปไหม บอก พ่อบอกไปอยู่โซบครับ
หอยอยู่ครับ
เอาสิกักฟังนี่นะครับพี่น้อง กักมองนี่ครับก็สิไปไล่มาแต่ทับผลแล้วครับ ผลละใกล้ๆผลละไล่มาจากตุรกีผลละ เอามานี้ ปลามันก็สิเขามานี่ละ ตัวใดมากก็มาตัวใดบ่มากก็สิบ่มาละ มาดูกันต่อไปครับ
เอาละครับผม ด่างกัดเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปไล่มาจากสวนพุ่นครับ ไล่ให้มันแลนมาเขาย่อบัน เขาปลาพัก คือเก่าครับคือเก่า สูตรเดิมๆครับผม
เอาละโอ้มีหมองยื่นวานแหพอดีตัน เดี๋ยวลือพักออกเด้อครับผมมานี่กักแล้วเรียบร้อย เนี่ยไปในแก่เห็นบอนอยู่ครับ เดี๋ยวมารู้กันว่ามาลุ้นกันว่ามันสิเข่าบ่เด้อพี่น้องเด้อมันสิได้หลายปานใด
หอยก็อยู่ในหญ้าแล้ว
อยู่ในหงาเนาะหอยเนาะ แต่มีหงามันไหนก็มีหอยเนาะ
เนี่ยน้องแบงค์คือดันมาทางพี่ อย่างว่ามันสิเขามาบ่
อืม ก็มันอยู่มันก็อยู่
ก็เมียนแล้วเนาะ ตัวอยู่ก็อยู่ตัวมันไปก็ไป
หอย หนึ่งสองสาม
หนีไป หอย
อืม
หอยเนา
อืมอืมอู้น่ะเหยียบป่าเลย
หอยเนา หอยไม่ปลากระเดินบ่
มันใส่
ดูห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 ูทำไงเถอะ
ฉันฉันไปปิดก่อน ปุ๊บเอาได้ตัวหนึ่งแล้ว คุบเอาในดางก็ได้ ปลาขาวครับผมพี่น้อง อู้ รุดมือซ้ำ โอ้ ไม่ได้เติมพลังสั่งสารเดี๋ยวขึ้นไปเติมพลังสั่งสารก่อนพี่น้อง พี่น้องแป๊บนึง อู้เด็กนี่นี่อู้ตัวใหญ่เติบเรื่องแม่งเอ้ย
ประคอง
ปลาเป้บ่ปลาเป้ปลาเป้
ปะเป้ดี
ปลาเป้ปลาเป้ลุงแม่ง ไปหาลุงแม่งน่ะข้างหลัง โอ้พี่พี่พี่ โอ้
เอาแล้วครับตัวแรกแหกมันมึง ตัวแหลกแหกมันจะเป็นยังไง ใช่ล่ะโอ้อีสมน้อย
ยีส้มน้อย
โอเคซ้ำนี่ก็เอาครับ
ตัวนี้บ่สีลุงแบ่งเห็นกุยมา
บัว เออ
เนาะ
มันต้องพ่อแม่มันไหม ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
บ่ ที่ได้เห็นกุยหลังมันบ่
เออเศร้าหลังมันนะ ติดตามเรื่อยๆครับ
ลุงแบ่งแต่แต่แค่ปั๊บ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 ที่สี่เลยครับท่าน
มุดกันตัวนี้ตัวนี้ไปมุดกันเด้อ
ฮะ เอาลูกแบ่งได้แล้วครับอุ้ยกล่องบ่ชัดบันเอาแล้วครับมุดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับ เฮ้ย อู้
จังกึ่ง
อู้คนเฒ่าก็ได้ใหญ่กว่าเด็กหน่อยเนาะ
โอ้ยธรรมดาจังกึ่งพี่น้องจังกึ่งแล้ว ขาแล้วขาแล้ว
เฮ้ยอะ
ฝุ่นทั้งฝุ่นกับกึ่งคือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเขามา เพื่อแพ้มัน
สามกับสี่โล
มาสามสิบกับสี่สิบ
รุ่นนี้กระโดดขามแหกำลังดีเลยนี่ขามด่างกำลังดีเลยนี่
เออ เออมันบโดดดอก
บ่รุ่นน้อยนี่แม่
มันบโดดดอกมันมีสกุล ตัวนี้บ่ขึ้นมา เมียนบ่
เอาตีนมาเมื่อกี้
ตีน เมียนบ่ นี่นี่ตัวนึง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 มีมีอีกเด้อ
ฮะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
อีกอีกตัวนึงเด้อ
เฮ้ยโอ้โห
อีกตัวนึงเด้อ
มาตะวีมาตะวีแล้วมาตะวีแล้ว
อีกตัวนึงเด้อ ตัวนี้คือสีใหญ่เติบอยู่นี่ เหยียบคุยหลังมัน
ออกจากทุ่งเสือแถวไม่เฮ้ย
ฮะ
ออกจากทุ่งเสือแถว
อีหยังออก
ไม่ทุ่งเสือ
อุ้ย พออีกแล้วครับผมพี่น้องเหยียบถือแล้ว เขามากางแหเขามากางแหมา โอ้พี่มาพี่แล้วมาพี่แล้ว โอ้ยเอ้าไพ่นอกแหตัวนั้น
คือสิอยู่กลาง
ใส่ทุ่งเสือไปออกจากทุ่งเสือเฉยเลย
คือสิอยู่กลางเด้อ ใบตีนบ่มี
ตีนมาเห็น
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้พี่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 มาพี่แล้ว โอ้เขาไหวเดี๋ยววะ
ปลาคอบ่
สงสัย
ปลาคอบ่
สงสัยปลาขอเด้อ
ปลาคอขึ้นที่ ขอวานว่าปลาคอขึ้นแล้วมั้ง
ว่าแห้ง ชั่วตัว
อืม มาใกล้แหใกล้ดัง
โอ้ยอีพอคอยเอ้ยปลาขาวสามเงี้ยงนี่นะ
บ่อย่าจะลือแหเด้อปลาคอสิออกตีนเด้อว่างลงก่อนหางเงียงไว้หางเงียงไว้ ตัวนั้นใหญ่ตัวอยู่ในป่า ยังบ่เห็นอยู่ ออกบ่ ออกบ่
โอ้ย ปลาเถาตัวเด็กหน่อย
ถ้าว่าปลาขาวมีเยอะโอ้ย
โอ้ยตีนเพิ่น จะเมียนไหว
บ่ทันบ่ทัน
มันต้องมัดสีให้มันเข่งๆจังสีแน่
บ่ทันเด้อ ปลาคอปลาคอ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก
โอ้โหตัวใหญ่เติบอยู่เด้อ ว่าหยังวะ
หมุนหมุนหมุน
คือคือเป๊ะๆวะ
เออปลาเป้ตัวนี้
เป้เป้คือผ้าเป้เลย ก้มก้ม
ปลาก้มๆปลาก้มแล้วอันนี้
ผ้าก้มหมดละ ผ้าก้มละ
ได้ล่ะ นานปลาคอตัวนี้แล้วสิ
ขอตัวนี้ละเอาเบิดแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
เนี่ยหาว่าเป้
เป้อยู่ท้องมัน
อ๋อมีตัวหนึ่งเนี่ยอยู่นี่ว่าไม่ปลาคอเลย
ปลาขาว
ไม่ได้แต่
นะครับรุ่นว่านต่อไปกันครับผมพี่น้องครับเถ่าแก่ห้องพออยู่
มันอยู่กลาง
มุมนั่นแลดือดะดือดะเลยไพ่แตกอือเลยปลาเป้ตัวสำนีพุ่นนะ ดีตามดูครับ มาลุ้นกันเมืองพี่น้อง
รถกับไฟมันสวนดาก สวนสวนเขาดากงานเขาเลย
อู้น่ะตั้มเลยเด้ ตั้มเลย
ปลาหยัง
ไปบ่บ่ฮู้ว่ามันตั้มแหตั้มอันขาข่อยกับแหเนี่ย อู้น่ะตัวนึง อู้มันขึ้น
ซุนบ่
นี่ตัวหนึ่งอยู่หนหน้าแต่ว่าไปใส่
เห็นบ่นั่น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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
นั่น
มาแล้ว
โอ้พอดีเลย
เอาหลังไปใส่เต้คุณเนี่ยใส่มุม ใส่มุมใส่มุม
โอ้พี่พี่
เจอด่างอยู่ในมุม ป่ะเห็นแล้ว โอ้ยกำป่าสองตัว
ฮะ
คำเถือเดียวสองตัวตัวหนึ่งไปไต่เลยต้องไปไต่ตัวหนึ่ง
โอ้มองนี้เป็นบวกลึก อยู่นี่ละ
โอ้ยหลายตัวอยู่ด้วย เอาให้เอาในเขาก่อนทีละตัวก่อนแน่มันได้สองตัวนะ นั่น ตัวแรกขึ้นมาแล้ว แล้วตัวที่สองก็ตามมา แต่ว่าขึ้นไปหาตัวหนึ่งแล้วไปหา
มันลงบวกแล้ว โอ้นี่นี่นี่ตีนผม
มาอีกแล้วหนึ่งตัว
มาอีกแล้ว
หายกิโลเลย
ฮะ เอาละ
หายกิโลเลย
จังกิ้ง
รุดกิโลอีกแล้ว
อย่ารุดเด้ออย่ารุดเด้อ
อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ
หายกิโลเลย
เอ้ย
ตัวนี้ละตัวนี้ละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตัวนี้ละตัวนี้ละ
อุ้ยใส่ใส่ใส่
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยใส่ถุงเขียวมาใส่วะ
เออแซ่แล้วก่อน
ตัวนี้ละ
ตัวนี้
ตัวนี้ละตัวนี้ละตัวนี้ละมันเฟื่อด่างมาก
มีแห้งเลยพี่แห้ง
เอาลูกแมงมุดอีกแล้วครับ ปลาขาวหลายอยู่เด้อ
อุ้ยเนี่ยอุ้ยอยู่ในด่าง
ผุ่นตัวผุ่นกับขึ้นอยู่ผุ่นเห็นหมอตอนเฮาอันนี้
มันสวนกลับเนี่ย
เออ มันสวนกลับเลยได้ป่ะ
ป้ามันสวนกลับ
เวลาเฮาลูบด่าง
เอาบ่ได้ซะแม่แห จักลูกแหไปจังได๋มั้ง
เอ้าบ่เห็นมันบ่อนบ่ว่าหั่น
เนาะมันไปฟังนั่น
ที่ผมเต้าหลากว่าหั่นมันบ่อนบ่
โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นั่น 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 นั่นพอแล้วครับพอแล้ว ลุงแบ่งมุดแล้วครับ มุดแล้วมุดแล้ว ว้าอุ้ย ไม่แล้ว
โอ้
อย่าได้อย่าได้
ยาได้ยา
อุ้ยมันสิรุดแหเลยได้นั่น
โอ้เกือบ
เกือบแล้ว
เกือบเกือบเกือบ
ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาแผลเขียวก่อนครับ เอาค่อยๆกันเลยครับเอาค่อยๆกันเลยจะเอาอย่างไรครับ
ฮะ โอ้ย
เห็นหนาถาเว้ย
โอ้ย
ว่าเอ้ย
พันพันพัน พัน เฮ้ย เอาจนได้เอาจนได้เอาแล้วครับผม เอาพลังมาเติมน้ำเนเด้อตะเก
จังกึ้ง
เอาอีกแล้วทีมงานเรา จัง
จังกึ้ง
เอาละครับผม เดี๋ยวเอาใส่แพร่เขียว
ครับ
เมียนหน่อย
เฮ็ดให้จะตกใจเลย
ครับมันอยู่ที่เผาเลยเนาะ
ยังวะเกือบขาดแล้วยังวะ เกือบรุดแล้ว เป็นของห้องกับบ้าน จังกึ่ง
ไปซื้อแล้วไปพลังสั่งสารจังหน่อย
เติมพลังช่างสารลงไป
นี่นี่นี่ตัวนี้อู้
อืม
นี่
อืมอืม
ขนาดหามันนี่ตุ่มมันได้นี่ อยู่ใส่บุไรสิออกแหมัน
เอาพลังสั่งสารจังหน่อย
เจ็ดทหารสามเสืออีกแล้วบ้านพี่น้องเอ้ย
มันต้องเป็นสี มันบอกแค่ที่ยังสีเอาเอานี่นี่
มองนี่แล้วไฟจากๆนะ
อืม เผลอๆมีอีก
นั่นน่ะเพราะลมลมพัดนั่นนะไหมลมพัด
พุ่น มันบ่อนขึ้นอยู่หันอยู่เด้
ลมลม นี่พี่ปลาขาว
เอ้าเขายัง
เอาเอาขึ้นกันเอาขึ้นกันโอ้พี่ปลาขาว
เอ้า
พี่
อาญะเลยบาดนี่
พี่ปลาขาว
โอ้ปลาขาวอาญะเลยพี่น้องเอ้ย
เอาคืนนี้แหละ
ขึ้นเลยขึ้น
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปเอาอันนี้กันกระสังใช่ไหม
เดี๋ยวนี้วางไว้นี่ก่อน มองอยู่แล้วเดี๋ยวไปก่อน
มัดไว้มัดไว้ห่มก่อนมัดไว้ห่มห่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ว่าเขาจะได้เพิ่มมาอีกบ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับ เดี๋ยวผมขึ้นไป หุงข้าวไปทาเพิ่นก่อน ป้าก็ยัง ได้ลุ้นอีกอยู่ป้าคอ โต้สำแขนป้ามีซบหน่อย ขึ้นไปหุงข้าวหุง น้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เอียงนะ เอ้าใส่ไฟ เอาละครับผม ต้มปลาขะแยง ปลาปลาขาว อีไทยสองตัวครับผมปิ้งปลาหนึ่งอ่อนบานี่ แสบๆแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละครับผม หมอต้มมดลงแล้วบานี่ กินได้บ่เนาะโอ้มดมีไข่พี่น้องเอ้ย
ใครจะซื้อได้
แล้วจะปิ้งปลาปิ้งปลาไข่เดียวสุก กินกับตั้มหมักแป้ง โตเลย
บ่กินก็ได้ครับ
เอาลูกแมงมากินอ่ะ
อืม
พอเพิ่น
ผิด
เพิ่น
โอ้
ผิดมนต์ผิดมนต์
ผิด
โอ้มันสีบิดตำลา
เพิ่นผิด
อ่ะ
เพิ่นผิดมนต์เพิ่น
อ่ะ มาครับผมพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำกันนะ
อือ
ตำเอ้ยเขาเอิ่นว่าโคเล่บักแป้งโคเล่บักแป้งอืมชิมมา
คนคน
ชิมมาลูกแม่
ชิมแล้ว บ่ชิมมากินดีๆดิ
เอามาเว้ย เอาเนี่ยมาจวดเนี่ยหน่อยจังหน่อย
อืมอืมนี่บ่
อืม
อืม
ลืมแนวจวด
ข้าวตำบักแตง
ร่างสารสาร
กำลังสั่งการได้คอยคอยดาบเราส่งมาให้เนาะ
เออ กินนี่ด้นครับ
อืม
อืม
คิดว่าทางใดเลยมันต้องขาแนวจวดก่อน
ขาดเลย
มามาไอ้ดาบเอ้ยกำลังสั่งสารไอ้ดาบนี่ละส่งมา
ใส่แดงแห้งหลายบ่ได้
อืมแต่ว่าจะกินแล้ว กินตัวนี้ลงไปเลยกินยังกระแสบเลยบัด
เป็นงูหมอย
บอกว่ากินยังกระแสบนะ
อืม
กินยังกระแสบเลย อืมขนาดสดน้ำมันซื้อยังแสบแล้ว
บ่บ่ไปงมหอยเมื่อกี้แรง
อยากอยู่แล้ว มามาไอ้ดาวเว้ยมากินข้าวด้วยกันได้ครับ สงกรานต์สงกรานต์มันก็ติดล้างสงกรานต์แล้วนั่นนี่
ไม่ได้จัดอยู่เมนู
เดี๋ยวจัดย้อนหลังอยู่
ย้อนย้อนหลังเอา เอาเนื้อบ่ย้อนหลัง ไม่ได้แกเอาเนื้อเอาอย่าง
เอาแล้ว มันไม่สีแสบในปาก
เอาเนื้อบ่
กินแสบมากแสบในปากมันก็แสบตัว
พอดีละ อาทิตย์หน้าพอดีเนาะ
แสบครับที่หลอก
ไอ้เลย ไอ้ดาครับจัดบ่ท่านครับผม ไอ้ดาเพิ่นโอนมาให้ใส่สงกรานต์เลยนี่ จัดบ่ท่าน
ภารกิจมันหลาย
ภารกิจหลายแฮะ
บ่แม่นดอกข้าแต่ไปลงหนอง
ก็เอามามาลงคลองนำเด้ถ้าบ่ลงเขาคนอื่นเขาสิลงนะ มาครับผมพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับ
เดี๋ยวแจ้บ่ว่างเฮ้ยหมู่บ้านไปลงคลองเพื่อน
อืม
คลองใดเนาะ
โน่หมอย
ไม่กินอย่างเงี้ยเนาะ แล้ว ล้างสงกรานต์แล้ว ล้างสงกรานต์มันจะแจ่มดิ ปลาขยงดาวเอ้ย ปลาปลาขยงของ แต่ว่าแต่เหยียบลงไปเนี่ยเงี้ยมันถึงเงี้ยเงี้ยเงี้ยก็เลยเนี่ย
เอ้ย
พึ่งไว้เลย
ใส่เลยเลย
เออ
มันมันคือบ่โตละโล
ตัวมันยังตัวหน่อยๆมันยังดินดีเนาะ
มันน่าจะมีโตละโลเนาะว่ากันยัง
นั่งเนี่ยมันจะมีซ้ำนี่ดิ
โอ้ย
อืม
เรื่องขมเรื่องสมพี่น้องเอ้ยบัด
ผมอยู่บ่
ผมใส่ป้าบ่
เน้นคักได้มั้งเนี่ย
ใส่ป้าขาวเด้อ
เน้นทั้งสมทั้งสุกทั้งขมคุณว่า อืม ก็เลยใส่พลังสาสารลงไปแล้ว ยังกระแสบได้ไหม
แซ่บ หมด
กินยังกระแสบ
เนื้อแตกออกแซ่บ
อืมกระแสบอืม
อืม
เขาคนเหือคนเหือออกนี่กำลังดีเลย
กำลังดี
อืม
เป็นสองเป็นสามเลยบ่
อืม
จำซิม
มันคือผู้เฒ่าเลย
สี่ห้าพุ่นเด้อ
อย่าบอกดูเลยนะเท่าเท่า
อืม
เบอร์เท่า นุ่มใหญ่อยู่
เออสั่งให้ผู้เฒ่าก่อน
อืมขอบคุณครับ
เอาหัวตัวเอาหัวตัว
ขอบคุณครับ
โอ้ผู้เฒ่ามาหัวบ่
อืม
โอ้ยลง
เอาหัวปลา
อืม
โตมันมามามันมาหัวหัว
สีประเดี๋ยวกัน
อืม เอาหมูแกงกินเลย
ไข่ประตูมาได้ผู้เฒ่า นี่แหละคนจีแข็ง
บ่ โอ้ไก่มันได้พอน้ำเขาแน่จังเถอะ เห็นว่าก็ได้
บ่
บาปกันหลายทน แข็งกันมันแข็งไปเป็นหยัง
มันแล้วแต่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผมมีผมไปบ่
ก็บอกว่า เปิดกล้องตัวให้เบิ่งน้ำเนี้ย
มันบ่ได้
ไปใส่มาใส่ก็ได้
มันบ่ได้พระเจ้าโอ้ ผู้นี้บ่พระเจ้าว่าอยู่ <laughs> งานเขาเลย มึงดอก
พอได้ลุ้นน้ำนะ
ผู้นี้บ่ ไปเก็บเห็ดนำกันไปว่าไปอีก งานเขาเลย อืม
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
ดอกง่ายเนาะ ดอกนี้ให้แซ่บพวกเก่ามัน อืม น้ำยาออกฤทธิ์เนาะ หายกว่าเรารีบ เอาไปจะเพก
อืม ยำไม่แข็ง
อืม หาง กินมันนี่แซ่บกว่าเก่าเด้อมัน
ดีครับ
ดีครับ
มื้อนี้มื้อนี้เฮาใหญ่ไม้สองไม้ครับผมพี่น้อง ไม้แดกได้ ยีซก
ได้รถถังอยู่
ซกไง
ไม่เลย ทำพี่น้องสิเห็นนั่นละ
สำนักเอา
อืม
เพียงเขา เอาก็บัน มาละ พี่น้องคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ใช้มีคนนะครับว่า พอเสียงเพลงมาแห้งๆ
พระเจ้ามีงานในบ้าน กินข้าวฟังเสียงเพลง
คลิปหาอยู่หากินจังได้ครับฝาก เอฟ ซี ไว้นี้ด้วยครับผมพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดซับกด อันแชร์กดถูกใจให้นำเด้อครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดี
เจอกันคลิปหน้า
ครับ
สวัสดีเอ้ยกินข้าวมาดี <laughs> เร็วเลย เออเอาสวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง
กินไปน้ำหมด
นี่
มันนี่ก็ได้พ่อได้ปนครับผมพี่น้องครับ
จะว่าเป็นหยังสินะ คือเท้าดีแท้สิพ่อคอ พ่อคอพ่อคอเพิ่นว่าติ
เห็นหรอก
พ่อคอพ่อคอเพิ่นว่า